สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำนะคะน้ำพริกนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ วัสดุก็มีปลาทูนะคะ อันนี้เป็นปลาทูนึ่งนะคะปลาทูนึ่งนะคะสองตัวใหญ่ๆนะสองตัวใหญ่ๆ แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ มีน้ำพริก อันนี้เป็นพริกแกงนะคะ เป็นพริกแกงนะคะมีก็มีน้ำตาลปี๊บนะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก แล้วก็มีน้ำปลาแค่นี้นะคะ แค่นี้โอเค น้ำมันร้อนแล้วนะ เราใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่น้ำมันลงไปผัดนะน้ำมันร้อนแล้วก็น้ำมันร้อนเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปผัด ผัดให้หอมเลยนะคะ ผัดให้หอม ผัดให้หอม ให้หอมเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เติมน้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ แล้วก็ผัดลงไปเรื่อยๆ น้ำเปล่าอีกนิดนึง แล้วก็กะปริมาณเอานะคะกะปริมาณเอา โอเค เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ น้ำมะขามเปียกลงไป นะคะ เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวแล้วก็หวานนะคะ หวาน หวานแล้วก็เค็มนะคะ เค็ม เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าน้ำพริกมันก็เค็มอยู่แล้วนะ เค็มอยู่แล้ว ผัดไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ ปลา อันนี้จะเป็นปลา ปลาทูนะคะ เป็นปลาทู เราทอดนะคะ ทอดแล้วเราก็มาแกะเอาก้างออกนะทอดแกะก้างออก อันนี้เราทำไว้สำหรับจิ้มนะ จิ้มกับมะเขือแตงกวาอะไรก็ได้นะคะ มันก็จะมีรสชาตินะคะ เปรี้ยวเค็มหวานนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานแล้วก็เผ็ดนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ เป็นน้ำพริกผัดนะ เป็นน้ำพริกผัดปลาทูนะคะ เป็นน้ำพริกผัดปลาทู แล้วก็ชิมรสชาติได้เลยนะคะ มันก็รสชาติก็จะมีเปรี้ยว มีเค็ม มีหวานนะ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะคะ อันนี้นะคะ แล้วแต่เรานะ เราจะผัดนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เรา ถ้าเราชอบแห้งๆก็ผัดนานหน่อยนะคะ ที่จริงอ่ะอันนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว เป็นน้ำพริกได้แล้วนะคะ น้ำพริก โอเคไหม เสร็จแล้วเนาะ จ้ะ โอเค อันนี้ก็เป็นน้ำพริกผัดนะคะ น้ำพริกปลาทูผัดนะคะ น้ำพริกปลาทูผัดนะคะ ใช้ทานกับผักได้สารพัดอย่างเลยนะคะ นะคะ โอเค ก็มีแค่นี้นะคะ อุปกรณ์มันต่อไปก็ตามใน YouTube ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ